นี่คือน้องมึนนะครับ หมาประจำหน้าโรงพยาบาลอำเภออุทัย ครับ อ๋อจะเอาไปวางให้น้องเลยครับ ให้น้องเลย โอ้ โดนล่อด้วยไก่ย่าง เพราะเราจะป้อนยานะครับ เรียบร้อยหน้าตาอย่างเงี้ย แต่เขาจะยิ้ม น้ำลายยืด เขาอยากกิน เพราะว่าคลินิกหมออยู่ติดโรงพยาบาลอำเภออุทัยนะครับ เจอคนนี้ก็ไม่ต้องกลัว เพราะน้องเขาใจดีไม่กัดใคร ถ้าใครได้กินให้ของกินเขาเขาจะจำได้แล้วเขาจะวิ่งมาหาเลย นะ นี่มี แผลที่หู ผมไปฟัดกับใครเข้ามาแล้วนะ แต่เดี๋ยวจะป้อนยาฆ่าเชื้อไปด้วยเนาะ เริ่มเห็บเริ่มมาแล้ว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ เป็นคลิปตบรางวัลให้เจ้ามึนนะคะ นี่คนนี้คือน้องมึนนะคะที่เห็นเนี่ย นะเป็นน้องหมาที่ อยู่แถวๆนี้นะคะ ก็ มีเจ้าของหลายคน ทุกคนเป็นเจ้าของมึนได้ บอกมึนไว้ว่า ถ้าถูกหวยอ่ะเดี๋ยวจะให้กิน barvecto แต่ปกติให้อยู่แล้วทุกๆ3 เดือนนะคะแล้วก็เดือนนี้บอกมึนบอกว่ามึนนี่ถูกหวยนะเดี๋ยวป้อนใกล้จะป้อน barvecto แล้วเนี่ยนะคะ เลยเดี๋ยววันนี้ป้อน barvecto มึนกันไง ทุกคนเป็นเจ้าของมึนได้ เฮ้ยอย่าพึ่ง
ใจเย็นๆมัน ให้ทั้งชิ้นเลยเคี้ยวได้กระดูกอ่อน
เอากินกระดูก สามารถป้อนมึนได้เลยไม่ต้องกลัวโดนมึนกัดนะคะ เพราะว่ามึนเขาจะไม่งับมือเรา เดี๋ยว ช่วงแทรกระหว่างกลางเดี๋ยวก่อนจะได้เพลินๆเพลินๆ เนี่ย นะ
มัน เดี๋ยวป้อน barvecto นะเอาไก่มา
อันนั้น
เดี๋ยวเขาถือให้ เอาบึ้งมา
เอามันก่อนนะ
ไม่ได้ถนัด นั่นนี่คือการป้อนยานะครับ เดี๋ยวเสริมด้วยยาฆ่าเชื้อเลยไหม
เดี๋ยว มันเป็นแผลที่หูด้วยป้อนยา
จากด้วยความอยู่ เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่มึนมานี่มึน
มันกินไก่มา อ่ะ ไก่ย่างเร็ว
ไก่กินไก่แล้ว ต้องรอนิดนึงนะครับ
อ่ะ อุ้ย
ดูดี
อ๋อกินอยู่กินอยู่อ่ะเป็นไง อ่ะ
โอ้
อุ้ย
ต้องทำมันยัดละ
อะไรหรอป้อนไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่ะ
มินว่ามินกินหมดเลยครับ เฮ้ยโอเค
ปลายปีกให้กินได้เลย
อะไรครับ อุ้ยเหมือนเริ่มมีเห็บแล้วเนี่ย
ใช่ดิ อ่ะหูเจ็บหู
โอ้
หมด ไป
มันบ๊ายบายก่อนบายมันบาย มึนครับ
ถ้าป้อนbarvectoข้อดีคือไม่ต้องกลัวครับ แล้วชายก็จะเยี่ยว
อุ้ยมัน
<laughs> ไปแล้วกลับหน้าโรงพยาบาล ไป หน้าโรงพยาบาลหนอก็อยู่ไม่ไกลครับแค่สัก100 เมตรนึง อยู่ตรงนู้น ไปเมิน กลับ